โอ้โหมีแต่ยอดมวย <laughs> มีแต่ยอดมวยทั้งนั้นเลย เอ้าเอาอันนี้คือหัวไอ้
ผู้
เจ้าของ
ส
สนับสนุน
สีเสื้อ
ปอนเซอร์ใหญ่
สปอนเซอร์ใหญ่พี่ก้องวันนี้ โอ้โห เป็นไงบ้างเอาวันนี้เอา
ผมมั่นใจนะ เพราะว่า
อ่า
มั่นใจ
ของผมซ้อมมาดีร่างกายดี
โอ้โห
กับคนทำมาทำก็ทำมาด้วยกันเองอะไรเงี้ย
มั่นใจเลย เราเตะก้านคอยังมั่นใจเหรอ
ไม่มืออย่าห้อยอย่างเดียว
โอ้โห
เพราะต้นต้นอาวุธเขาแรงเราก็รู้ต้นต้นอาวุธเขาแรง
ครับผมเออเออเออ อนาคตเรามองไงเอา
ก็ทำ
ยอดมวยเหมือนพี่ไหม
มันอยู่ตัวเขาเนี่ยตอนนี้
อยู่ที่ตัวเด็ก
อ่าอยู่ที่ของเขานะเอ้านารัน
ตัวเขาอย่างเดียว
ถ้าเด็กมันพัฒนาเร็วก็เก่ง
เด็กมีทั้งศอกทั้งหมัดนารัน เสริมหมัดยังไง
ก็
อันนี้ก็เป็นคนรอบเป้า
ก็ ก็รวบจับเขาเอง
โอ้โหนารันรอบเป้าด้วย แล้วใครจะไปชกกับเขาอ่ะฮะ
เออเดี๋ยวมีเยอะแยะ
เดี๋ยวมีเยอะใช่ไหม
เป้าเยอะ
ถ้ารุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้เลยร้อยแปดเนี่ยทำมันไม่ค่อยเนี่ยมันก็ปีนตีสักสองปอนด์นี่ครับ
ครับผม เออ อ่า
นะ
อ่ะเอาละครับผมอ่ะ
แต่ศอกเนี่ยผมให้ให้ฟันทุกวัน
เดี๋ยวเสียให้ชี้มองอนาคตน้องไง ชนะ
ก็อยากชิงแชมป์นะครับแต่เด็ก
ชิงแชมป์มีเท่าไหร่
แต่เด็กร้อยแปดแต่เด็กต้องเก็บต้องเก็บประสบการณ์อีกเยอะ
ร้อยแปด เหรอแต่วันนี้โชคดีมาก
รอรอ
ลุย
โอ้ไฟต์นี้ต่อเนื่องครั้งที่แล้วเนาะปุ๊บไม่พักสามวันเนาะ
เหรอ
แต่ว่าผมอะรอบเนี้ย
โอ้โห ครับ
ผมเสริมบำรุงพิเศษเลย เพราะว่าเด็กต่อเนื่อง
เออ
เอาวิทยาศาสตร์การกีฬา
โอ้โห แต่มองว่ามองว่าร้อยแปดปอนด์เนี่ย เขาเขาต้อง
ดีที่สุดแล้ว
หนีสุดแล้วนะร้อยแปดปอนด์
เนี่ยดีที่สุดของเขาแล้วเขาจะไม่ต่อยยกไฟเอ่อน้ำหนักอยู่แล้ว
เอาละครับ ครับ
ร้อยแปดนี่ถือว่ากำลังถือว่าดีที่สุดแล้ว
อ้าวฝากฝากฝากเสียโบ๊ทแล้วกันนะร้อยแปดปอนด์ชิงได้ไหมถ้าเกิดชิงชิงได้ไหม
ได้แต่ว่าขออ่า
เอาชิงได้ถ้าชิงได้
ขอเวลาหน่อยครับ
ต่อแต่ขอเวลาอีกหน่อย
ฮะฮะ
ขอเวลา
เขาเจ็บ
เอาตอนนี้ไม่ได้เหรอเพราะอะไรอ่ะ
อีกหน่อยครับ ไม่ได้
วันนี้
เล็กเล็กกว่าเขาเล็กไป
ประสบการณ์
เล็กกว่าเขา
แหลมโบ
เอาเหรอเล็กกว่า
วันนี้ได้ป่ะวันนี้ได้ป่ะ
ได้ โอเคครับเอาดูอนาคตนะฮะร้อยแปดปอนด์เอาจริงแน่นอน โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
เอาล่ะครับผมมาพูดคุยชื่ออะไรนี่ชื่อเสียงยังไงมาอะไรนี่
สายเพชรก้องธรณีมวยไทยครับ
โอ้โหใช้ชื่อกล้องมธรณีมวยไทยเพราะว่าทำไมทำไมโชคดีเหมือนอดีตยอดมวย ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ
ครับ ครับ
ลูกไหนนะลูกไหนนะ
สองครับ
สองไหนฟันยังไงฟันยังไงฟันยังไง
ไป
โอ้โหขนาดง้างมาเราก็ก็ตกใจ
ฟันให้พี่ดูอีกรอบได้ป่ะฟันพี่ออส
เออ เอาไหนไหนโอ้โหเอ้ามั่นใจไหมเนี่ยว่าจะปิดเกมได้
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
เหรอเพราะอะไร
ไม่เขากระดูกแต่เขาใหญ่ด้วยครับ
อ๋อแรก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 นี่แรกแรกนี่เข้าไม่ติดเลยใช่ไหม
ครับ
ไปโดนไปโดนหมัดโดนอะไรบ้างไหม
ก็
มีมีมีหมัดไหม
โดนก้านคอลูกนึงครับ โดน
ยกไหนยกหนึ่งบ้าง
ยกหนึ่งครับ
ยกหนึ่งเอ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนขอโทษนะเอ้ยแล้วแล้วแล้วทำไมเราไม่หลับเพราะอะไร
ตรงนี้ครับ มันไม่โดนเต็มครับ
เออแล้วเกิดโดนเต็ม
มีเมาเมาไหมผลการของ
มี
มีนิดนึงครับ
มีเมามีเมามีเมา แล้วกลับทำไมเราขึ้นได้เพราะอะไร
มี
นี่เหรอพ่อกับแม่มาเชียร์เนี่ยเอาละครับ แม่ วันนี้เป็นไงบ้างเหนียวเหนียวเชียร์
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นยังไงอะแม่บอกหน่อย
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
เอาเหรอแล้วแล้วใจแม่ไปไหนฮะ
อยู่กับลูกหมดแล้ว
เหรอโอ้โห
กวนลูกน้องอย่างเดียวเลย
แล้วเราพอลูกน้องได้โล่งไหม
โล่งมากเลย เหมือนยกหินออกจากอกเลย
ยกหินออกจากอกโอ้โหแม่ตกใจเหมือนกันนะยกหนึ่งนะ
ตกใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแม่ฝากลูกชายหน่อยเอาบอกแฟนมวยหน่อยบอกไว้เลย
ฝากลูกชายด้วยนะคะ
บอกอ่าฝากฝากยอดมวยนะเนี่ยคุณพ่อเอาพูดสั้นๆหน่อยเอาพูดสั้นๆหน่อยคุณพ่อเป็นนักมวยเก่าไหมนี่
เปล่าครับ
ไม่เป็นเหรอแหมดูหน้าตาเหมือนกับนักมวยเก่าเลยนะเอาเอาเอาไม่เป็นไรครับ เอาบอกแฟนมวยติดตามหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะครับ สายเพชรก้องธรณีมวยไทยของครับ
เอาละครับผมนี่ติดตามเลยติดตามเลย